สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของแฟนคลับ ที่อยู่ประเทศลาวนะท่านผู้ชมเป็นพี่น้องลาวนี่แหละนะครับ อยู่จังหวัดสะหวันนะเขตนะครับสะหวันนะเขตคือตรงข้ามกับจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ได้ดูคลิปโจนะครับ ว่าคนที่แพ้ แพ้คุณวักเนี่ยนะครับ เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าแฟนคลับท่านนี้นะครับ ก็ฉีดประมาณสองเข็มสามเข็มนี้แหละท่านผู้ชม แต่ว่าโจก็ได้จะได้มาพูดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ไม่ว่าจะฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมันก็แพ้ได้ ถ้าน้ำเหลืองบุคคลท่านนั้น ภูมิต้านทานท่านท่านนั้นเนี่ยมันไม่ดีพอ มันก็จะเข้าสู่ระบบเลือดแล้วไปทำลายระบบเลือดของร่างกายของคนเราเนี่ยให้ยอดแย่เลย ตุ่มก็จะมาออกเป็นเม็ดๆดั่งภาพเลยนะนะครับ ดั่งภาพนี้ผมไม่ให้เห็นใบหน้านะครับ อันนี้แฟนคลับเป็นแม่ของแฟนคลับที่อยู่จังหวัดสะหวันนะเขตนะครับ ตรงข้ามกับมุกดาหาร ผมก็เคยไปเมื่อสองปีที่แล้วท่านผู้ชม ไปสะหวันนะเขตไปเมืองอาสะพังพองอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับจำชื่อไม่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ ก็อีกประมาณร้อยกว่ากิโลอ่ะถึงเวียดนามนะครับ อันนี้ผมก็เคยไปมาแล้ว เป็นยังไงท่านผู้ชมก็คือว่าท่านนี้ได้ฉีดสามเข็มนะครับ ก็เป็นผู้หญิงแก่นะครับที่ที่ที่อ่าที่เป็นอย่างเงี้ยทีแรกมันก็เป็นตุ่มเป็นคันก็ไม่ได้หลับได้นอนและมีไข้ขึ้นสูงอีกต่างหากนะครับ ก็วัยคนแก่เนาะก็วัยผู้สูงวัยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ประเทศลาวนะครับ ในประเทศลาวเนี่ย สาธารณสุขอะไรทุกอย่างมันก็ไม่ดีหรอกท่านผู้ชม จะมียาอะไรนะครับ ยาแก้แพ้แก้แพ้มันจะมีมีเหมือนเมืองไทยหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ แต่ว่าเรื่องตกล่องเวรเรื่องกรรมเนี่ยมันมาตกอยู่กับประชาชนนะครับเขาก็กินได้กินข้าวได้นอนหลับนะครับ หมายถึงว่าทุกๆคนเนี่ยก็มีปากเช่นกัน มีปากมีรูขี้เช่นกันครับกินกับปากแล้วขี้ก็ออกเหมือนกัน นี่คือคนนะครับ นี่คือมนุษย์ แต่มนุษย์เนี่ยชอบเอาสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เห็นแก่ประโยชน์ของตนเนี่ย เอาพวกสารพิษสารมันสารต่างๆ มาเข้าสู่ญาติพี่น้องแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยทั่วโลกเลยท่านผู้ชมเอามาฉีดนะครับไอคนที่ได้เงินไปก็กลุ่มนั้นแหละนะครับหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นบริษัทยาจนหลายๆคนเลยนะครับ ที่มีส่วนพัวพันเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่นำคุณวักเนี่ยเข้ามาฉีดนะครับ ก็จะเป็นเหมือนดั่งภาพเลยท่านผู้ชม ก็เป็นอะไรที่น่าสงสารมาก อันนี้โจก็ได้รับนะครับ รับเป็นผู้อุปถัมภ์เลยนะครับเพราะว่าผมสงสารที่ผมไม่คิดตังค์นะ ผมมาให้เลยนะครับ เพราะว่าเป็น case study ของผมอยู่แล้วนะครับ ว่านี้ผมก็อ่าน้องเขาก็ขอบคุณมานะทีนี้ด้วยก็ เขาก็จะมีคลิปขอบคุณหรืออะไรมาบอกว่าคุณแม่ไม่ต้องหรอกเพราะว่าโจก็จะส่งไปให้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่านอนสมที่นอนสมเพราะว่าพิษมันร้อนไงท่านผู้ชมสมุนไพร ในชุดตำรับหินฟ้าแลบเนี่ยที่ผมปรุงขึ้นมาเนี่ย อันนี้ผมจะใช้สูตรพื้นฐานกับเขาสัก ประมาณสักสองเดือนไอ้สักเดือนก่อนให้เขากินก่อนให้ร่างกายมันปรับก่อนหลังจากนั้นผมจะเอาสูตร double กับสูตรพิเศษ double พิเศษเลยนะส่งไปให้นะครับ กับบริษัทขนส่งที่อยู่จังหวัดมุกดาหารนี่แหละผมก็จะส่งไปให้ นะครับอันนี้ก็เป็นการรายการทำบุญอีกคนหนึ่งนะท่านผู้ชมก็เป็นบุตรคนอีกคนหนึ่งที่ผมมี case study ที่อยู่สวรรณเขต ประเทศลาวนะครับ นี่แหละ เขาจะเป็นประเทศใดก็แล้วแต่นะครับมันก็คือมนุษย์เหมือนกันท่านผู้ชมแต่ในสิ่งที่เราทำมนุษย์ด้วยกันเนี่ยถ้าเราคิดดีทำดีนะครับ ผมก็จะได้ดี ผมคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าข้างในผมดี เป็นอย่างนั้นผมเพราะว่าเราคิดดีกับเขานะครับ มันเหมือนแบบขึ้นมันมาจอยกันพอดีพอดีน้องเขาเนี่ย อ่าก็ add ไลน์มานะครับก็ได้พูดได้คุย ส่วนคนที่อยู่ในภาพนี้เป็นแม่เขานะนะครับเป็นภาพที่น่าสงสารมากๆเพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้แหละ โจก็ได้มาช่วยเหลือ ถึงจะไม่ใช่เชื้อชาติไทยเขาเป็นเชื้อชาติลาวก็แล้วแต่คนลาวนะครับก็เป็นเหมือนอุ้ยเขาดูนะเขาพูดพังเขาพูดเขาคีย์ตัวอักษรมาทางไลน์เนี่ยนะครับเขาเก่งนะ เก่งกว่าคนไทยบางคนอีกคือยังยังสื่อสารกับเราได้อีกอย่างหนึ่งผมก็พูดภาษาอีสานพูดลาวอยู่แล้วเนาะ กับพูดกับว่าวได้อยู่นะครับ ก็เราก็ช่วยกันโดย โดย นี่แหละนะครับเราก็ได้พูดได้คุยกับแฟนคลับที่อยู่ ประเทศลาวแล้วก็ได้นำมาเป็น case study ของโจนะครับเพราะโจส่งไปแล้วส่งไปตั้งหลายวันนะเพิ่งได้รับเนี่ยสองสามวันมานี้เองก็เพิ่งเริ่มกินนะครับ ก็ขอให้คุณแม่นะครับปลอดภัยนะครับคุณแม่อยู่อำเภอจังหวัดสวรรณเขตเนี่ยนะครับปลอดภัยแล้วก็พี่น้องทางลาวฟังนะครับถ้าหากท่านใดที่เป็นลักษณะเหมือนคุณแม่นะครับคุณแม่ท่านนี้ลืมถามชื่อเลยแต่แต่น้องเนี่ย ผมก็ได้ช่วยเหลือในทางการที่ส่งสมุนไพรไปให้ นะครับเขาก็เป็นแฟนคลับผมนะแฟนคลับที่ลาวนี่ของผมเยอะมากนะครับ เวียงจันทร์ก็มีนะครับหลวงพระบางก็มี และก็สวรรณเขตก็มีอีสานใต้ก็มีนะครับปากเซโอ้ยแถวนั้นเยอะแยะเลยนะครับเขมรก็มีนะดาว TikTok เขมรก็ทักมานะครับผม นี่แหละ ก็หลังจากที่ฉีดคุณวักเข้าไปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือเป็นดั่งภาพเลยท่านผู้ชมไม่อยากโฆษณามากเป็นดั่งภาพจริงๆไม่ว่าจะเป็นใบหน้าใบตามตัวอันนี้เขาถ่ายเฉพาะด้านหลังมาให้ผมดูนะแล้วก็สะโพกนิดหน่อยแล้วก็ส่วนแขนส่วนมือส่วนขานี่แหละนะครับก็จะเป็นดั่งภาพ สงสารเขาเนาะ คือ โอเคล่ะเราเข้าใจนะครับ การที่บริษัทยาแห่งหนึ่งเนี่ย แล้ว มันก็เหมือนอะไรเขาเรียกว่าสัมปทานนะ คือสัมปทานได้นะครับก็เอาหยูกยาพวกนี้เข้ามาแล้วก็ตีข่าวว่าไอ้อย่างนั้นอย่างนี้ต้องฉีดเท่านั้นเท่านี้เข็มถึงจะหยุดโรคคนนี้ได้ไม่จริงอะครับ คุณอาศัยหนีธรรมชาติไม่ได้ธรรมชาติเราเกิดจากน้ำพ่อน้ำแม่เนี่ย เนี่ยน้ำอสุจิของพ่อของแม่เนี่ยที่ผสมกันแล้วก็มาเนี่ยเราเกิดจากน้ำเราก็ต้องเอาสมุนไพรที่มาต้มแล้วก็ให้มันเป็นน้ำไปบำบัดท่านผู้ชม ก็แค่นั้นเองในการแก้น้ำเหลืองเสียน้ำเหลืองโดนทำลายเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่หลายๆคนเนี่ย เริ่ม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 ที่จะมากขึ้นที่โทรมาหาโจนะบางคนก็ไม่โทรบางคนก็แอดไลน์มาเลยตามเบอร์ไลน์เนี่ยของแท้ต้องโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชมเพราะว่ามีส่วนประกอบของสมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบและตัวอื่นอีกมากมายเลยนะครับ ผมคัดโดยเฉพาะเลยนะ คัดโดยเฉพาะ บางคนมาอ่านคอมเมนต์ผมแล้วโอ้ยคิดไปเอง บุญคุณไม่ถึงนะครับมีหลายคนนะครับ แล้วก็คนที่คิดอย่างเงี้ย ให้ถูกคุณก่อนแล้วคุณจะรู้สึก นะครับไม่ถูกใครไม่รู้สึกหรอกว่า มันมีตุ่มมีตอขึ้นตามตัวแล้วคุณเดินไปสิ คุณเดินไปนะมีตามใบหน้าตามคอเนี่ยเดินไปสิ สังคมเขาจะตาหน้าว่าคุณเป็นเอดส์ เอช ไอ วี อย่างดีเลยแหละแต่โจก็ได้ยินมาเมื่อสองปีที่แล้วนะท่านผู้ชมว่าการที่จะนำการที่หลายๆคนฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองเนี่ยเขาบอกว่ามาจากพิษ อันนี้ผมได้ยินมาก่อนนะสองปีที่แล้วแต่ผมฟังเฉยๆ เป็นพิษงูจงอางเข็มที่สามเนี่ยเชื้อ เอช ไอ วี หรือเชื้อเอดส์นั่นแหละ นะครับมันมีส่วนแบบนี้ตุ่มเขาถึงได้ขึ้นแบบนี้ไงมันทำไปทำลายระบบน้ำเหลืองของเรานะครับ และเหมือนเอดส์จริงๆนะครับเหมือน เอช ไอ วี เลยแหละ เนี่ยท่านผู้ชมมันไปทำลายระบบน้ำเหลืองหมดนะครับคนได้ตังค์ไปก็ร่ำรวยไปอ่ะคนที่มีหน้าที่สูงศักดิ์ไอ้สูงใหญ่ก็ได้ตุงได้ตั้งไปโอ้ นะครับเวรกรรมนี้มันก็มาตกอยู่กับประชาชน โอเคนะครับด้วยความหวังดีจากโจฮักนะสารคามตัวอย่างของแฟนคลับที่อยู่ประเทศลาวนะครับแล้วก็อยู่จังหวัดสะหวันนะเขตตรงข้ามกับมุกดาหารท่านผู้ชมและแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยจากทางฝั่งลาวแล้วก็พม่านะครับจากรัฐฉานเนี่ยโทรมาหาโจเยอะแล้วที่สำคัญเอาสหรัฐอเมริกาเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมเริ่มมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับอังกฤษนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กเนี่ยแถบยุโรป มาเยอะแล้วเริ่มเริ่มเริ่มที่จะรู้สึกตัวแล้วรู้สึกตัวทำไม แปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนสิบสามเดือนนะครับสิบสี่เดือนมาเนี้ยนะครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มมีตุ่มมีตอขึ้นแล้วผดผื่นคันขึ้นนะครับแฟนคลับทางนครราชสีมานี่ก็สั่งมาเหมือนกันนะครับเริ่มเป็นเยอะแล้ว ทั่วจังหวัดเลยแหละนะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามช่องลุงโจสมุนไพรช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กน้องสาวอยู่เดนมาร์กนะท่านผู้ชม นะครับคนนี้เขาก็ไม่ฉีดเหมือนกันนะสิบอกให้ สวัสดีครับ ไอ ดี ไลน์มาเลยครับผม ของแท้ต้องโจฮักนะสารคามเท่านั้นสวัสดีครับ